วันเกิดฉันปีนี้ขอเธอกลับมาได้ไหม
วันเกิดปีนี้ของนนกุลเขาคงยิ้มได้ยากที่สุด ซึ่งนนกุลได้ยกเลิกการจัดงานวันเกิดครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีไป แต่สมาชิกในครอบครัวทุกคนได้วางแผนเล็กๆ เพื่อเติมรอยยิ้มให้เจ้าของวันเกิด โดยตกลงกันว่าจะสวมชุดสีขาวแทนการใส่ชุดสีดำตามธรรมเนียม เพื่อสื่อถึงความหวังความรักและการระลึกถึงคุณแม่แพ็คเฮเค้กวันเกิดที่น้องปีใหม่ถือมานั้น ไม่ได้แค่มีรสชาติหวานของขนมเท่านั้นแต่ยังเต็มไปด้วยข้อความอวยพรจากคนที่รักนนกุล ทั้งในและนอกวงการสร้างความประทับใจจนนนกุลถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่มีหมื่นล้านคำภายในใจ และอบอุ่นเข้าไปอีกเมื่อคนที่ซับน้ำตาให้เขาคือน้องปีใหม่
ไม่เป็นแค่เรื่องบังเอิญ
โมเมนต์เล็กๆนี้กลายเป็นภาพจำสำคัญ สะท้อนให้เห็นความห่วงใยและกำลังใจอันยิ่งใหญ่ ที่หล่อเลี้ยงหัวใจของนนกุลในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดเช่นเดียวกับคุณแม่แพ็คเฮผู้เป็นดั่งร่มโพร่มไทรของลูกๆทั้งสามที่ได้จากไปอย่างไม่กลับมา ซึ่งก่อนจะไปคุณแม่แค่โทรหาลูกชาย แล้วพิมพ์บอกนนกุลว่าขึ้นมานะเพียงเท่านั้น ใครจะไปคิดว่านั่นจะเป็นข้อความสุดท้ายที่แม่มีให้ลูกชาย
คืนที่มองไม่เห็นดาว รู้ไหมดาวก็ยังอยู่ตรงนั้น
ยิ่งได้ฟังก็ยิ่งบีบหัวใจทำเอาแฟนๆแห่บอกฝากน้องปีใหม่และแม่แอฟเยียวยาหัวใจผู้ชายคนนี้ให้กลับมาสดใสในเร็ววัน นนกุลถือว่าเป็นผู้ชายที่ดีไปถึงเนื้อใน เพราะภาพตอนที่เขาคอยให้กำลังใจแม่แอฟในวันที่คุณพ่อของเธอได้จากไปก็ยังไม่ลืม เขาแสนดีและอยู่เคียงข้างคนรักไม่ห่าง มาวันนี้แอฟเธอก็ดูแลและห่วงใยนนกุลไม่แพ้กัน จนบอกได้ว่าทั้งสองเป็นคู่ที่ผ่านทุกข์ผ่านสุขมาด้วยกันอย่างแท้จริง
โปรดบอกฉันว่าโลกนี้มันยังไม่เลวร้ายกัน
ด้านแอฟก็สนิทสนมกับคุณแม่แพ็คเฮเป็นอย่างมาก เห็นได้จากไม่ว่าจะไปไหนมาไหนแอฟก็จะคอยประคองคุณแม่อยู่เสมอ
เป็นความรักที่มากเกินความเข้าใจถึง
เช่นเดียวกับวันนี้ที่เธอคอยโอบกอดปลอบโยนลูกชายของคุณแม่ คอยสังเกตท่าทีนนกุลอย่างเป็นห่วง บอกได้เลยว่าคุณแม่มองลงมาแม่คงจะสุขใจไม่น้อยที่มีคนใส่ใจลูกชายเธอขนาดนี้ทำเอานึกถึงบทสัมภาษณ์ของคุณแม่และนนกุลขึ้นมาเลยทันทีคุณแม่เคยบอกว่าเมื่อก่อนนนกุลดื้อมาก มีเรื่องได้เจ็บตัวบ่อยๆ จนมีคุณหมอประจำตัว
เขาซนไหมคะ
มาก
เดินตามรั้วปูนชาวบ้านก็หกล้มคางแตกอะไรเงี้ย
แต่พอเขาเริ่มโตเขาก็คิดได้เองจนกลายเป็นผู้ชายนิ่งๆ แต่รักพี่รักน้องมาจนถึงทุกวันนี้ และแม่จะบอกบ่อยๆว่าภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้มาก
ภูมิใจตรงที่ว่าเขาค่อนข้างตั้งใจ เราก็ภูมิใจว่าน้องตั้งใจทำงาน
แต่คนดูกลับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องอวยยศและภูมิใจในตัวคุณแม่แพ็คเฮมากกว่า ที่เลี้ยงลูกๆให้เติบโตมาอย่างดีขนาดนี้ และเชื่อว่านนกุลลูกน้ำนุ่นก็คงจะคิดแบบนี้เหมือนกัน
ขอบคุณแม่มากๆนะที่แบบเลี้ยงดูมันมาไม่เคยบังคับให้เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น
นับได้ว่าถึงแม้วันนี้ร่างของคุณแม่จะได้จากไปแล้ว แต่คุณงามความดีและความเป็นสุดยอดคุณแม่จะยังอยู่ในความทรงจำของลูกๆตลอดไปค่ะ